ตรงนี้จะเป็นบ้านลีซู จะไปกินโรตีกันนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่ร้านฮกหลงนะคะ เพื่อไปดื่มกาแฟยามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ถึงร้านฮกหลงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยที่นั่งข้างนอกก็ไม่มีนะ นั่งข้างในร้านมีที่นิดเดียวค่ะ ดื่มกาแฟหมดแล้วเนาะลืมถ่าย น้ำชามาแล้วค่ะ ชาอัญชันนี้ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดความดันโลหิตค่ะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่บ้านเชียงดาวกันนะคะ ทางชันมากเลยเนาะ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านเชียงดาว ตรงนี้จะเป็นบ้านลีซู จะไปกินโรตีกันนะคะ วันนี้ฝนไม่น่าตกเลย แต่ก็เป็นบรรยากาศคนละฟิล ต้องค่อยๆลงค่ะ เพื่อนๆ มาถึงร้านโรตีแล้วค่ะ แต่ว่าเขาปิดเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นอนนะคะเพื่อนๆ ดูได้เห็นวิวข้างหน้าแล้วแบบน่ามาพักมากเลยเนาะ I get flower ก่อนป๊าป๊า
เอากี่กรัมดีคะ
ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปในถ้ำกันนะคะ วัดถ้ำเชียงดาวสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ มีชื่อเรียกกันอีกหนึ่งชื่อว่า วัดถ้ำหลวงเชียงดาว การก่อสร้างเริ่มแรกโดยพระครูบาปธรรมปัญญาและพ่อแสนปี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ไหว้พระและอนุญาตให้จุดเทียนเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มัคคุเทศก์นั่งอยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ค่ะ ก็จะมีตะเกียงด้วย แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไหว้พระอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีป้ายบอกข้อห้ามและข้อปฏิบัติด้วยค่ะ เราก็เดินต่อเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามจะมีแอ่งน้ำแล้วก็มีปลาด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้ถ่ายมาค่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มเจอหินงอกหินย้อย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาชมความงามกันเลยนะคะ
Careful slippery.
ระหว่างที่ชมความงามนะคะ น้าหมีก็จะเล่าถึงประวัติวัดถ้ำเชียงดาวนะคะ วัดถ้ำเชียงดาวอยู่ที่ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จะมีพระเจดีย์ ยี่สิบห้า ยอด สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก อายุกว่าร้อยปีล่วงมาแล้ว อาณาบริเวณพระเจดีย์ ยี่สิบห้า ยอดแห่งนี้ บางคนก็อาจจะสัมผัสได้ถึงพลังดึงดูด ราวกับมีมนต์ขลังบางอย่าง วัดถ้ำเชียงดาวสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ มีชื่อเรียกกันอีกหนึ่งชื่อว่าวัดถ้ำหลวงเชียงดาว การก่อสร้างเริ่มแรกโดยพระครูบาประธรรมปัญญา และพ่อแสนปี วันเวลาผ่านมาอีกเกือบร้อยปี พญาอินต๊ะภิบาลได้มาทำบันไดขึ้นสู่ปากถ้ำ พร้อมเสนาสนะศิลปะวัตถุอื่นๆ และในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีฤาษีชื่อคันธมาสร้างพระพุทธรูปและในยุคของครูบาศรีวิชัยก็ได้นำมาสร้างบูรณะอีกครั้ง นอกจากนั้นแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีการบูรณะสร้างเสนาสนะเพิ่มเติม อาจจะกล่าวได้ว่าถ้ำเชียงดาวในอดีตโบราณนานมาแล้ว เป็นสถานที่ปลีกวิเวกและปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์และฤาษี จนกระทั่งมีการค้นพบในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ผ่านมาถึงปัจจุบัน ถ้ำเชียงดาวได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญ ผู้คนได้มาเที่ยวชมความงามของหินงอกหินย้อย
พระนอนอยู่ตรงนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ถ้ำเชียงดาวมีลักษณะภูมิประเทศแบบหินปูน อยู่ในช่วงอายุ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ปี แนวโถงถ้ำมีห้าโถงนะคะ โถงถ้ำพระนอนมีความยาว สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่หก เมตร โถงถ้ำน้ำมีความยาว สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสามสี่ เมตร
ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ห้ามเข้านะคะ
โถงถ้ำม้ามีความยาว แปดสิบหกจุดยี่ห้า เมตร โถงถ้ำรับแลมีความยาว สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า เมตร และโถงถ้ำแก้วมีความยาว หนึ่งร้อยจุดสี่หก เมตร โถงถ้ำพระนอนจะเชื่อมยาวต่อไปยังถ้ำน้ำ และโถงถ้ำม้าจะเชื่อมต่อไปถ้ำรับแล และมีห้องเล็กๆ เช่น ปล่องแจ้ง ห้องประชุมเทวดา ห้องนาหิน
ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพระวิหารพระประธานพระเจ้าองค์หลวงนะคะ ท่านพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งลานนาไทย พร้อมศิษย์ ได้ประทานสร้างเมื่อวันศุกร์ขึ้นแปดค่ำเดือนหกเหนือปีเต่าเล็ดหรือปีจอพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วเสร็จในเดือนเก้าเหนือขึ้นสิบเอ็ดค่ำ ถวายทานในเดือนเก้าเพ็ญ
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะคะ น้าหมีก็จะไปชมที่อื่นแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าไม่อยากพลาดในคลิปต่อๆไปก็กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือน ขอบคุณมากค่ะ